สวัสดีครับ อยู่กันในเกม Teamfight Tactics นะฮะและสนามในวันนี้เราจะได้มาเป็น Golden Symphony นะครับ ก็จะได้รับ augment ทองทั้งเกม และหากใครที่กำลังมองหาเว็บเติมเกมในราคาถูกนะครับ ผมขอแนะนำ OverTopup นี้เลย ซึ่งเป็นร้านค้าตัวแทนจำหน่ายบริการเติมเกมออนไลน์ สามารถเติมง่ายเติมถูกกว่าเติมด้วยตนเองนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นเวอร์ชัน พี ซี หรือว่าเวอร์ชัน mobile ก็สามารถใช้บริการได้ในทุกๆแพลตฟอร์ม และที่สำคัญฮะล่าสุดนี้ปรับราคามาใหม่ แพ็คใหญ่ๆ คุ้มค่ามากกว่าเดิมนะครับ สามารถเข้าไปตรวจสอบเพิ่มเติมกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอเวอร์ท็อปอัพ ดอท คอม หรือว่าตามลิงก์ด้านล่าง description นี้ได้เลย Augment อันแรกนะฮะ ผมมี Heartsteel เป็นเคซันเต้ Headliner อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวหยิบมาเป็น augment Heartsteel แล้วกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยเหมือนว่าถูกปรับเปลี่ยนไปจากที่เวลาเปิดแล้วจากยังคงเก็บไว้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของหัวใจนะครับ ตอนนี้คือแบบเก็บหัวใจมากขึ้นเฉยๆ ในระยะยาวเนี่ยเหมือนจะไม่ค่อยดีนะฮะ แต่ถ้าเราเอามาเล่นระยะสั้นก็คือได้หัวใจมากขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็ไม่เร็ว ต้นเกมฮะเดี๋ยวเราเก็บเงินกันก่อนนะฮะเก็บแพ้ต่อเนื่องเก็บหัวใจอะไรประมาณนี้ฮะแต่ดูเหมือนรอบนี้เราจะชนะแฮะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราเก็บเงินแล้วกันนะครับก็จะขายตัวที่ไม่ใช่ Heartsteel ออกไปนะครับเพื่อที่ว่าเราจะเก็บเงินสิบบาทแล้วก็มันจะได้เก็บแพ้ด้วยนะฮะเก็บแพ้ได้หัวใจได้เก็บแพ้ต่อเนื่องนะฮะ อ่ะลงไปแค่สามตัวครับได้เก็บเงินสักสิบบาทอยู่เนาะผมขายเคซันเต้ที่เป็นตัวแบบหนึ่งบาทไม่สองดาวทิ้งไปนะฮะยังไงก็น่าจะไม่ใช้ฮะเพราะว่า Heartsteel ผมเอามาใช้แค่ต้นเกมแล้วก็เดี๋ยวเราเก็บหัวใจจากการพ่ายแพ้นะครับมันจะได้ค่อนข้างเยอะกว่าชนะเนาะ โอ้โยเนะมาแล้วนะครับขาดเซตอีกตัวหนึ่งเราจะไป Heartsteel ห้าฮะจะได้เก็บหัวใจได้เยอะๆภาวนาให้ในวงล้อมี เพราะว่าเรา augment มาให้เก็บได้เยอะขึ้นอีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์มันก็ถ้า Heartsteel ห้าน่าจะเก็บได้เยอะพอสมควรนะครับอ่ะรอบนี้ฮะไม่ไหวครับเราปล่อยแพ้อยู่แล้ว ไอเทมครับไม่มีเซตฮะน่าเสียดายงั้นเดี๋ยวไปเอาเป็นผ้าคลุมแล้วกันนะครับผมยังไม่มีธนูก็ไม่มีนะครับแต่อยากได้ตัวสามบาทมาขายเพื่อเอาเงิน รอบนี้น่าจะเก็บได้สักยี่สิบไหมเอ้าไม่ดิรอบนี้ลงเลเวลเลยครับ เอ้ามีคนเล่น Heartsteel เหมือนกันนะฮะแต่ augment ไม่ใช่นะน่าจะมาเก็บตังค์เฉยๆ Headliner ก็ยังไม่ได้มาเป็นสักตัวหนึ่งนะครับทำกุนซูมาอาจจะไปเซนหน้าก็ได้ใส่คาถาเรียบร้อยแล้วนะครับเก็บตัวแจ๊สไว้ก็โอ้โหเก็บไว้หลายทางอยู่เนาะแล้วดูเหมือนว่าฝั่งเราจะชนะแฮะว่าจะเก็บแพ้ต่อเนื่องสักหน่อยเรียบร้อยเลย โอเคฮะเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับสี่สิบหัวใจไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่อาจจะไม่ต้องจัดอะไรมากมายครับอ่ะเดี๋ยวผม เอา Sentinel ออกแล้วกันนะฮะตอนแรกว่าจะรอรอขึ้นสองดาวแต่คือตัวมันแบบแข็งไปนิดหนึ่งแนวหน้า Sentinel เมื่อกี้ลงไปสามนะฮะ ต้องเอาชัวร์เลยครับคือต้องแพ้แบบชัวร์ๆนะครับเพราะว่าสี่รอบนี้นะครับกล่องทองนะฮะอยากได้สมบัติเยอะๆก็ต้องเสี่ยงกันหน่อยอ่ะรอบนี้ไม่น่าจะสู้ไหวไม่ได้เปิดภาษาอะไรเลยนอกจาก Heartsteel จบคลิปไปฮะได้คาถามาหนึ่งอันฮะที่เหลือก็เป็นตัวมาขายทิ้งซะส่วนมากเลยนะครับอ่ะรอบนี้อัลเฟริออสนะครับเก็บเงินได้ห้าสิบไม่เหลือและเอ็กโค ขายทิ้งไปหมดแล้วฮะเตรียมลงเลเวลยาวๆไปเวลแปดหา Headliner สี่บาทกันนะครับอ่ะรอบนี้ฮะเจอกับเพนตาคิวฮะโอลาฟ Headliner มาใส่มาเป็นอีเวนต์ชาวนะครับโอเคไม่ติดปัญหาอะไรฮะแพ้ไป augment ที่สองครับผมยังไม่รู้เลยว่าจะได้ Headliner สี่บาทเป็นอะไรนะฮะก็ เดี๋ยวเราเอาเป็นเงินเลยกันจะได้ไปแปดได้เร็วๆรอดู Headliner อย่างเดียวครับว่าจะทำเป็นอะไรดีจะได้ใส่ให้ไม่ถูกนะครับช่วงนี้ก็ต้องปล่อยแพ้อีกสัก สองสาม รอบนะครับเตรียม fast แปดไปก็อาจจะไม่ใช่เอสเรียวก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องเล่นเอสเรียว โอเคฮะได้เงินมาลงเลเวลรัวๆเดี๋ยวใส่ Sentinel ไปขั้นหนึ่งแล้วกันนะครับ รอบนี้ฮะเจอกับพังนะใส่อาเฟไปสองตัวฮะให้มันเก็บได้สักตัวสองตัวครับไม่น่าจะชนะนะเพราะว่าตัวหนึ่งดาวทั้งนั้นแนวหน้าก็จะเป็นการเดียนนะฮะสำหรับฝั่งเขาแล้วก็จิงใส่ไอเทมมาแล้วครับเรียบร้อยแพ้ไปฆ่าใครไม่ได้เลย อ่ะไอเทมครับไม่รู้จะเอาอะไรตะหลิวก็น่าสนใจแต่เดี๋ยวไปเซตดีกว่าเผื่อว่าจะไป Heartsteel ต่อนะครับถ้าเราหยิบตะหลิวมาเนี่ยมันต้องเสียเข็มขัดไปฮะเข็มขัดผมมีอันเดียว <laughs> แล้วไม่มีแพนโดร่าด้วยยังไงก็ Heartsteel สิบไม่ได้อย่างดีก็เจ็ดนะครับรอเอสเรียวรอเคน โอเคฮะต้องเปิดแล้วนะครับแต้มเหลือห้าสิบละผมต้องเล่นแล้วล่ะ ไอเทมทั้งนั้นไอเทมสามชิ้นฮะก็จริงๆก็ไม่เร็วนะครับได้ไอเทมสามชิ้นมาหัวใจเราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเองนะครับเมื่อกี้เพราะว่าสาม Heartsteel อ่ะเพิ่งจะได้ห้าเนี่ยแหละอ่ะลองเล่นไปก่อนครับเดี๋ยวรอไปสักเวลแปดหา Headliner ดีๆสักตัว เดี๋ยวต้องอดทนไปแปดอีกสักนิดหนึ่งนะครับตอนนี้มันยังไม่ไหวยังสู้ไม่ได้สุ่มไปก็น่าจะไม่คุ้มนะครับเพราะว่าอย่างดีก็ได้แค่ Headliner สามบาทนะครับกว่าจะสามดาวผมไปสี่บาทสองดาวเลยดีกว่าน่าจะเล่นได้ยาวกว่านะครับอ่ะแพ้ไปฮะ สี่บาทตัวแรกของเรานะฮะทวิตเฟสครับเพิ่งจะมาฮะก็เดี๋ยวต้องอดทนไปอีกสักนิดหนึ่งนะอ่ะลองเอาทวิตเฟสลงไปครับแล้วก็ทำเป็นดัสเลอร์ ไม่ไหวแล้ววะไปเลยดีกว่าไปแปดเลยนะครับแต่ยังไม่สุ่มนะปล่อยมันสุ่มเองสักรอบหนึ่งครับเป็นสุ่มฟรีเก็บตังค์ได้สิบบาทนะครับ รอบนี้ฮะเจอกับเอ็ดลอร์ดนะครับได้มาเป็นยาโซอันนี้น่าจะใช้แก้ขัดนะครับว่ายังไม่สามดาวแล้วตอนนี้ก็เหมือนจะเวลหกแล้วด้วยน่าจะไม่ได้ reroll item Twisted Fate ผมยังไม่ใส่อะเดี๋ยวรอดู Headliner ครับก็รอบต่อไปรอบคีปนะมีเวลาในการสุ่มหาตัวที่จะใช้งานกัน มีเป็นอาริฮะอาริ K D A ครับก็ต้องเล่นแล้วแหละตอนนี้ไม่ไหวแล้วสามสิบเอ็ดแต้มแล้วนะครับก็หยิบเป็นอาริ Headliner มาฮะ โอเคครับไอเทมล้นๆเต็มไปหมดเลยฮะยังไม่ได้เริ่มใส่เลยผมจะไป blue buff ดีไหมไป blue buff ก็ได้นะ blue buff Nashor's Tooth แล้วมันจะจบที่ Hextech ก็ได้นะครับเราไม่มีหมัดอะทำ cri ไม่ได้ฮะแต่มี augment อีกหนึ่งอันครับค่อยว่ากันต้องใส่ไอเทมแล้วนะครับ Nashor's Tooth ให้ตีเร็วขึ้นหลังจากใช้ skill นะครับและก็จบที่ Hextech ครับได้ heal สักนิดหนึ่งโอเคมันก็จะเหลือเป็นนี่ฮะ Ionic Spark เลยครับมาลดต้านเวทศัตรูจะได้ตีแรงๆฮะและก็ถุงมือมาจนได้ฮะโอเคไม่เป็นไรไม่มี cri ก็ได้นะครับหรือว่าเดี๋ยวไปหาใน augment ที่สามก็ได้เหมือนกันส่วนในตอนนี้ฮะ Heartsteel เหลือขั้นเดียวเลยครับเดี๋ยวจะค่อยๆลบปรับเปลี่ยนทีมนะครับเก็บไว้ขั้นหนึ่งก่อนเอาไว้เปิดกล่องอีกสักรอบหนึ่งครับรอบนี้ฮะเจอกับโอลาฟฮะลีโลมาได้ไททันได้กุนซูนะครับอ่ะ skill ไปได้ heal เพื่อนสักหน่อยแล้วก็ตีค่อนข้างเร็วฮะหลังจาก skill นะครับตอนนี้จะขาดในเรื่องของผสาน Spellweaver ฮะมันจะดีมากๆเลยครับถ้ายิ่ง skill ก็จะยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆฮะได้ เอ พี มากขึ้นเรื่อยๆแต่เราไม่มีฮะไม่มี Spellweaver ต้องหาตัวเพิ่มเติมอ่ะเหลือโยเนะฮะช่วยแทงไว้สุดท้ายเลยครับไม่ได้ตายสักทีอารีฮิวให้เรื่อยๆฮะโอเคครับจากจะแพ้กลายเป็นชนะเฉยเลยฮะ Augment ที่สามฮะ Jewel Lotus มีบ้างไหม จะได้ cri สักหน่อยมี Know Your Enemy ฮะผมว่าน่าจะเก็บไว้ก่อน Portable Forge ไม่เอานะครับอ่าธนูไม่เอา โอเค เดี๋ยวเป็น Know Your Enemy แล้วกันนะฮะ ก็ได้ความเสียหายเพิ่มเติมมา สิบ เปอร์ฮะ แต่ถ้าศัตรูมีผสานเหมือนกันก็จะเป็น สิบห้า เปอร์นะครับ ซึ่งมันโอกาสค่อนข้างเยอะฮะที่จะผสานเหมือนกันอย่างเช่นตัวแท้งนะฮะ Sentinel อะไรอย่างงี้ Bruiser อะไรอย่างงี้นะครับ ยังไงก็น่าจะมีผลอยู่ อ่ะเดี๋ยวเปิดกล่องรอบนี้ฮะ เราจะขาย Heartsteel ให้หมดนะครับก็อาจจะเหลือแค่ตัวแท้งอย่างเช่นเซตนะครับเคซันเต้น่าจะไม่ได้ใช้แล้วท้ายเกม ผมอาจจะไป Bruiser ก็ได้ฮะ ตอนนี้มัน Bruiser สามนะครับ ก็เป็น Spellweaver Bruiser K D A นะฮะ ปกติเราจะเห็นเป็น Sentinel นะครับ คู่กับอาลีวันนี้เราจะเล่นเป็น Bruiser ฮะ เพราะว่าตัวเซตมัน สอง ดาวแซกก็มาแล้วนะครับ ไม่ต้องปั้นทีมใหม่ไม่ต้องโยกไป Sentinel ก็ได้ ผมว่าเล่น Bruiser ก็ได้ฮะ เพราะว่าเอามาแทงอาจจะไม่ถึกนะครับ แต่ก็คือได้เลือดแล้วไป combo กับ K D A นะฮะ K D A ให้เลือดเป็นเปอร์เซ็นต์ครับ ก็ไปคู่กับ Bruiser ก็น่าจะได้เลือดมากขึ้นอีกฮะถึกไป นะครับรับรางวัลฮะเปิดเลยเปิดเลยแล้วก็ออกมาเป็นน้ำตาอีกสองอัน <laughs> โอเคขายขาย ได้ไคสะมานะครับแล้วก็สามารถไป K D A ห้า ได้นะครับแต่ผมต้องสุ่มหาตัวก่อนอ่ะอาลีมาเพิ่มอีกตัวหนึ่ง มีเทรสฮะมาเป็นการเดียนครับเปิดได้ขั้นหนึ่งเหมือนกันนะครับไม่มีดีโคถ้ามีดีโคจะดีมากเลยจะได้เป็น K D A ห้า นะครับไอเทมแท้งไม่มีเลยนะครับไอเทมแท้งแบบไปไม่ได้เลยอ่ะแย่ว่ะอย่างมากก็ Adaptive Helm นะฮะน้ำตากับผ้าคลุมก็เดี๋ยวค่อยว่ากันฮะมีวงล้ออยู่เนาะอาจจะไปหยิบเสื้อก็ได้ฮะทำเป็น Crown Guard ครับรอบนี้ฮะเจอกับจิ้งสามดาวฮะพังมากุนซูเดดเบดและก็การ์ดเบเกอร์นะฮะมีลาซิเปอร์อยู่ได้เจาะกรอบครับก็โอเคฮะถ้าเราเล่นเป็น Bruiser ฮะผมว่ามันก็ไม่เร็วเพราะว่าไม่ค่อยมีคนทำใจแอนเท่าไหร่อ่ะแตกไม่แตกครับเรียบร้อยฮะไม่น่ารอดครับต้องรอแนวหน้าสองดาวอ่ะ ไอเทมครับเดี๋ยวผมจะหยิบเป็นเข็มขัดกันแล้วกันนะฮะผมจะทำ Redemption เพราะว่า Bruiser ถ้าได้เด้งเลือดจาก Redemption มันน่าจะได้เยอะ อาลีมาอีกตัวครับมีลุ้นสามดาวอยู่นะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวทำ Redemption ไปนะฮะให้กับเซตแล้วก็จากไป Bruiser สี่อยู่นะแต่มันไม่มีตัวนะครับอ่ะเซตมาอีกหนึ่ง อ่ะอาลีสองดาวสองตัวมีลุ้นสามอยู่นะครับกากัสฮะขึ้นมาเป็นสองดาวฮะและนีโคก็มาแล้วฮะอีเวลินก็มานะครับก็ทำเป็น ห้า K D A แล้วกันนะครับห้าไปก่อนเจ็ดไม่แน่ใจเพราะใส่ไปต้องเสียแนวหน้านะฮะแนวหน้าตอนนี้คือสองดาวยังไม่เยอะครับเล่นแค่ห้าก่อนฮะตอนนี้อยากได้เซราฟีนมากเลยถ้าเซราฟีนมานี่คือจะเป็นไอ้นี่เลย Spellweaver ขั้นหนึ่งเลยครับลงตัว รอบนี้ฮะเอ็ดหลอดมานะครับมี Pentakill แล้วก็ไอเทมไปอยู่ที่โยเนะนะครับอาจจะโยกไปเวียโก้ในภายหลังเนาะอ่ะไม่ติดปัญหาอะไรครับ กากัสอีกแล้วฮะผมน่าจะหยุดแค่สองดาวนะกากัสแล้วก็แซกมาอีกตัวไคสะฮะไม่มีเซราฟีนหน่อยเหรออ่ะเดี๋ยวเอาเซทินาออกไปนะครับว่าจะเปลี่ยนแต่คือต้องปั้นใหม่เสียเวลาเยอะเลยอากาลิมาครับลูลูมาเป็นนี่ฮะ Spellweaver ลูเซียนก็มาลูเซียนไม่มีไอเทมเลยครับ Spellweave จะลงไปก็ลงไม่ได้มันต้องเป็นเซราฟีนอ่ะไม่งั้นก็ต้องรอเวลเก้าฮะซึ่งผมไปเวลเก้าไม่ไหวในตอนนี้นะครับต้องใช้เงินแนวหน้าก็ยังไม่แข็งเท่าไหร่ด้วยโอ้แย่ เจอกับ Cloud Driver นะฮะเป็นเซต Cloud Driver ได้มาเป็น Headliner เรียบร้อยแล้วนะครับเอาอารีไว้กลางไม่น่าจะโดนกระโดดมา stun นะครับก็รอดตัวไปอยู่ที่ว่าจะฆ่าเซตได้หรือเปล่านะครับเซตมีเป็น Edge of Night ฮะมีดูดเลือดด้วยฮะแล้วก็มี ไอ อี ด้วยฮะคริมาและแนวหน้าผมหายไปหมดแล้วครับมาหาอารีแล้วฮะเอ้ยโอเคเรียบร้อยครับแต่ก็ไม่ไหวอยู่ดี สิบห้าแต้มแล้ว ติดตัวเดียวฮะเซราฟีนครับถ้ามีเนี่ยมันจะได้ เอ พี เรื่อยๆเวลา cast skill นะครับได้เปิด Spellweaver ฮะตอนนี้มันไม่มีมันก็แบบ damage คงที่มากเลยอ่ะอิโรอีฮะมาแล้วโอเคงั้นไปสี่ Bruiser นะฮะได้หนวดมาช่วยแท้งหน่อยนึง น้ำตาอีกแล้วน้ำตาอย่างเยอะเลย <laughs> พี่แต่น้ำตาทั้งนั้น ผมต้องทำไอเทมแท้งแล้วนะฮะ เดี๋ยวดูว่าไอเทมแท้งขาดอะไรเลยก็ไคสะ อะไรกับไคสะนักหนา มา สองดาวนะครับลิเลียน่าจะไม่ได้ใช้ฮะว่าเราไม่ได้ทำเป็น Sentinel superfan ก็คงจะไม่เปิดครับมันเปลืองช่องฮะถ้าเปิด superfan ต้องใส่ลิเลียที่เป็นตัวหนึ่งบาทเนี่ยจะต้องหาตัว superfan อีกสักตัวเดียวซึ่งผมว่ามันไม่คุ้มเท่าไหร่อ่ะหาไอเทมแท้งกันหน่อยไอเทมแท้งเราได้ Adaptive Helm มาอันหนึ่งฮะแล้วเดี๋ยวเอาเป็นเสื้อแล้วกันนะฮะเสื้อมาเป็น Crown Guard Adaptive Helm เดี๋ยวให้อิลีแล้วกัน ได้ Defense นิดหนึ่งส่วน Crown Guard เดี๋ยวให้เซตนะฮะได้ เอ พี ได้โล่ฮะตอนนี้เป็นสองดาวที่ดีที่สุดของผมแล้วในตอนนี้ <laughs> อ่ะที่เหลือก็จะเป็น Hand of Justice คู่กับ Death Blade และเหลือคาถาอันหนึ่งฮะน่าจะจบที่อากาลิได้ดูดเลือดได้ตีกายภาพแรงมากขึ้นนะครับจาก Death Blade รอบนี้ฮะเจอกับ Jazz นะครับได้สัญลักษณ์ K D A มาด้วยครับเป็น Jazz K D A Super Fan ครับช่วงนี้กำลังฮอตเลย ไหวไหมไปเก้าไหมถ้าไปเก้าเนี่ยได้ Spellweaver นะครับได้ลงอะไรก็ได้ได้เอโคก็ได้ได้ลูลูก็ได้ฮะแต่ไปลูลูดีกว่าผมว่าแนวหน้าค่อนข้างเยอะแล้วมันไม่มีที่ให้ลงนะครับเดี๋ยวลองเก็บตังค์ไปเก้าดูแล้วเราจะทำเป็น Spellweaver ขั้นหนึ่งเซอร์ฟีนมันไม่มาสักที โอ้โอลาฟลีโลฮะสามดาวเรียบร้อยแล้วนี่ครับถึกๆมาเลยไททันกุนซูและก็มี Bloodthirst หน่อยติดอยู่กับอิลาอีนิดหน่อยนะครับเราก็ฮิวอิลาอีหน่อยไม่ไหวครับไม่น่าทันครับเรียบร้อยฮะอิลาอีแตกไปหนวดก็ไม่น่าจะรอดนะครับแต่ก็โอลาฟหายไปเยอะแล้วเหมือนกันให้พีแต่ไม่มีตัดฮิวครับผมขาดตัดฮิวอ่ะไม่งั้นโอลาฟนี่แบบจะฮิวไม่ค่อยขึ้นนะฮะแต่นี่ก็ late game แล้วฮะโอลาฟไม่ไหวเลยครับแตกพ่ายไปครับส่วนฝั่งเราฮะแนวหน้ายังเหลือกากัสอยู่นิดหน่อยครับฮิวกากัสไปก่อนกากัสแตกครับเหลือแซกฮะแซกแตกครับเหลืออากาลิฮะเรียบร้อย ไม่มีเลยเซอร์ฟีนครับมีแต่ไคสะฮะซึ่งมันไม่ตรงอ่ะเดี๋ยวเราเก็บตังค์เลยกันนะครับเก็บตังค์สี่สิบนะครับรู้ลูกค่อยหาใหม่ก็ได้ อาจจะจบแค่ Spellweave ขั้นเดียวนะครับที่เวลเก้าส่วนตัวที่สิบน่าจะใส่อะไรก็ได้เลยอาจจะเป็นยอริกก็ได้ฮะซึ่งจะเปิด Guardian ได้ขั้นหนึ่งนะครับคู่กับดีโคฮะรอบนี้ฮะเจอกับจิงครับจิงสามดาววางหนวดไม่ตรงหน่อยตัวแท้งเราเลยหายไปพอสมควรครับเหลือเซตฮะเซตสร้างโล่มาอ่ะยื้อได้นิดหน่อยไปหาจิงแล้วครับเรียบร้อยไหม ปุ้มเรียบร้อยฮะ ไอเทมไม่เอาเดี๋ยวไปหยิบเป็นนู่นนะฮะอากาลินะฮะไออาริฮะได้มาเป็น Edge of Night ก็เอาไปให้อากาลิก็ได้ครับอากาลิเราแบบขาดไอเทมอีกชิ้นหนึ่งเท่ากับว่าเราจะขาดอาริอีกแค่สองตัวครับเดี๋ยวลองส่องดูนิดนึงว่ามีคนเล่นไหม โอ้เรียบร้อยครับหมด pool แล้วนะฮะมีคนเล่นอาริสองดาวเรียบร้อยแล้วฮะหมด pool แล้วตอนนี้เจ็ดตัวอยู่กับผมเจ็ดตัวอยู่กับเขาสามตัวสิบตัวครบแล้วนะครับไม่ต้องสุ่มหาเลยอาริได้แค่นี้นะครับนอกจากว่าต้องรอเขาตายซึ่งที่หนึ่ง <laughs> อ่า ทำอะไรไม่ได้ฮะ นอกจากโยกตัวเล่นฮะ และตัวที่ใช้ blue buff มันก็จะมีแค่เอสเรียลก็จะเสี่ยงไปไหมถ้าจะปั้นตัวใหม่ <laughs> ผมว่าลองไปหาตัว ห้า บาทเป็นเฮเลเนอร์ก็แล้วกันดีครับ ที่เป็นตัวเวทๆหน่อยอาจจะเป็นซิกก็ได้ครับ หรือโยกมากหน่อยก็นู่นเลยฮะ เคน blue buff อาจจะพอได้ใช้มั้งเคน mana ไม่เยอะจาก ห้าสิบ ก็เหลือ สี่สิบ นะครับอ่ะรอบนี้ฮะไม่ติดปัญหาอะไรฮะ นี่เซตที่มาบ่อยอยู่นะ แต่ผมว่าขายทิ้งไปครับ และเซราฟีนมาแล้วนะฮะตอนนี้ได้เปิดสักทีฮะ Spellweaver กว่าจะได้เปิด เจอกับ K D A เหมือนกันฮะ แต่อันนี้เป็น K D A Jazz นะครับ บาทไม่ สาม ดาวฮะ ได้เป็นมิดฟอร์จูนสาม ดาวซัดแทนครับ นีโคก็กำลังจะ สาม ครับ ถ้า สาม ดาวได้เลือดก็จะมหาศาลเลย ได้แทงค่อนข้างดีครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ สาม ครับ ยังสู้ไหวอยู่ฮะ ไปหามิดฟอร์จูนแล้วนะครับ มิดฟอร์จูนมีใจแอนฮะ แต่เซตเราได้โล่มาช่วยกัน damage ครับ เลยพอทูทูไถๆไปแล้วก็ชนะไปครับ อากาลิฮะขึ้น สอง ดาวเลยครับ โอเค น่าจะดีมากขึ้น สี่ ทีมสุดท้ายเรียบร้อยแล้วฮะ อยากได้อาลีสามดาวจัง แต่ต้องเก็บที่หนึ่งให้ได้อะ โอเคครับ ได้ลูลูมาฮะ น่าจะลงเป็นตัวที่ เก้า แต่ตอนนี้ Spellweave สาม แล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องลงลูลูก็ได้ เลือกเอาว่าจะไป เจ็ด K D A หรือจะไป ห้า Spellweaver นะครับ และก็ไอเทมฮะ Redemption เรามีแล้วนะครับ เดี๋ยวไปทาง Protector Vow เลยกันนะครับ ให้กับอิเลอีไป จะได้โล่มาฮะ ตามพลังชีวิตนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งพลังชีวิตเราค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว ว่าเป็น Bruiser นะฮะ และก็อาจจะทำเป็น สอง ดาวก็จะได้มากกว่านี้อีกอ่ะ เดี๋ยวลองไปที่เวลเก้าตอนนี้เลยก็ได้มั้งไปใส่ลูลูไปครับเร่งความเร็วการโจมตี เจอกับจิงครับ เป็นผสานพังนะฮะ แนวหน้า สาม ดาวแพนทิออนนี่ครับ อากาลีเรา สอง ดาวแล้วไปล้วงได้ดีมากขึ้นครับ เก็บทวิสไป ส่วนเซตก็ยังไม่ตายครับ เซตสร้างโล่มาก่อน เซต โอ้โห stun นานไปหน่อย โดนทั้งของเวกทั้งของอาบูบูเลยฮะ ยืนแข็งนานไปนิดนึงฮะ อ่ะ เรียบร้อยครับ ยังสู้ได้อยู่ แซกเราสองดาวแล้วนะครับ ก็จะมีเฮเลเนอร์แซกไปตัว อ่า จะขายฝันกับแซกงั้นเหรอ ว่าไม่เล่นดีกว่า ผมว่าเล่นอย่างเงี้ยแหละ ชนะมาตลอดไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนะฮะ เผลอๆอาจจะไปเวลสิบไหวด้วย เก็บตังค์กันก่อนนะครับ ก็เวลสิบใส่เป็น ห้า Spellweave ก็ได้ หรือว่า เจ็ด K D A ก็ได้นะครับ รอบนี้ฮะ เจอกับ Spellweaver ฮะ อันนี้ใช้เป็นอาริสองดาวฮะ แล้วก็มีแอนนี่ฮะ สามดาวเรียบร้อย แอนนี่นี่ skill แบบรัวๆเลยนะครับ blue buff มา นาชอทูธมาแล้วก็จะเป็นโชจินครับ แบบโอ้โห ไหลลื่นเป็นน้ำเลยฮะ skill อากาลิเข้าไปล้วงก็ไม่ตายครับ ฆ่าแอนนี่ไม่ได้ฮะ อาจโดนเทคไปนิดหน่อย เรียบร้อยครับ ชนะไปฮะ โอเค ผมอาจจะไปเวลสิบผมอาจจะไปเวลสิบผมว่าน่าจะไปถึงถ้าเราไม่แพ้นะฮะ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรน่าสุ่มนอกจากหาอีลีขึ้นสองดาว ซึ่งไม่มีแววเลย และถ้าเราไปเวลสิบได้เราจะได้ Spellweave ห้านะครับ ไม่ก็ K D A เจ็ด แล้วแต่ว่าจะลงตัวอะไรไป ตอนนี้ที่เราเจอก็จะมีแค่สองทีมนะฮะ คือไม่ทีมพังก็จะเป็นทีม Spellweaver เหมือนกันนะฮะ เจอกับทีมพังร่างโคลนมาก่อนนะครับ เจอเป็นจิงฮะสามดาว และด้านหน้าเป็นการเดียนฮะ โล่หนามาเลยครับ เจาะเข้ายากหน่อยฮะ ดีมีอากาลีครับ ช่วยตอดตอดเจาะเจาะไป เรียบร้อยครับ แนวหน้าเหลือแค่อามูมูแล้วนะครับ เก็บไปไม่ติดปัญหาอะไรครับ ไอเทม ไอเทม เอามีภาษานี่ฮะ K D A ดีครับ แล้วก็ทีมสุดท้ายเราเจอกับ Spellweaver ด้วยฮะ เอาไหม K D A โอเค เขาไม่เอานะครับ ก็เดี๋ยวเราทำเป็น เจ็ด K D A แล้วกันนะครับ Spellweaver อาจจะขั้นเดียวก็ได้ไม่เป็นไร เจ็ด K D A ได้มาเป็น Max เอช พี ได้ เอ พี ได้ เอ ดี และเดี๋ยวดูตัว Bruiser ฮะ ตัว Bruiser จะเลือดแค่ไหน ผมได้มานี่พอดีฮะ ลิเลีย ลิเลียมาเป็น K D A พอดีครับ แล้วก็เดี๋ยวทำเป็น เจ็ด K D A Bruiser ก็จะเลือดพุ่งขึ้นมา มาเราเน้นแนวหน้านะฮะ ที่เหลือเดี๋ยวเราไปเวลสิบใส่อะไรก็ได้เลยซูเปอร์แฟนก็ได้ใส่การเดียนก็ได้นะครับ ยอริก เจอกับ Spellweaver เหมือนกันฮะ ตรงสายเลยครับ ตรงสาย Augment ฮะ Know Your Enemy นะครับทำให้เราแบบว่าตีได้แรงมากขึ้นกว่าเขานะครับ ตรงนี้เนี่ยผมได้เปรียบมากๆเลย และก็แนวหน้าผมถึกนะฮะ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า แอนนี่นี่ก็ไหลเป็นน้ำอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ก็มีแซกฮะช่วย stun นิดหน่อยนะครับ ตอนนี้ไหลไปหาตัวเวกแล้วนะครับ เขาทำเป็นอีโมขั้นสองฮะ ให้แอนนี่เนี่ย skill ได้ถี่มากขึ้นนะครับ อ่ะ ไม่ติดปัญหาอะไรฮะ มาเลยครับยอริกครับแล้วก็ Spellweaver โซน่ามาฮะแต่ทรงโซน่าไปไม่ได้ภาษานอะไรนะฮะนอกจากว่าเราจะลด Bruiser ออกซึ่ง Bruiser ตอนนี้กำลังแบกเลยฮะกำลังแท้งเลยครับไม่ควรที่จะลดเลยถ้าลดก็เซตขายไปตัวหนึ่งแซกอีกโอ้โหเสียดายแซกมากเลยแซกสองดาวดูเลือดดิฮะ สี่พัน ขึ้นทั้งสองตัวเลยนะครับคือ สี่พัน กว่ากว่าทั้งเซตทั้งแซกอะฮะมันไม่ควรขายนะ ก็ไปแบบนี้แหละ สุดท้ายเดี๋ยวเราลงยอริกนะครับ คงจะไม่ไป Spellweaver ห้า โซน่าก็อาจจะไม่ได้ใช้นะครับ ถ้าจะใช้ต้องปั้นตัวแนวหน้าใหม่ครับ อย่างน้อยต้องมีเป็น Spellweaver Echo นะครับ ตอนนี้ไม่มีเลยสักตัว ไม่ได้ดองไว้เลยอะรอบนี้ครับ มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือไม่ฮะ อาลีเขามีเป็นนี่ฮะ Guard Breaker เพิ่มขึ้นมา ก็ทำให้แนวหน้าอย่างเซตครับ อาจจะโดนแรงขึ้นครับ แตกง่ายขึ้นนะฮะนี่ฮะเหมือนตัวรอบนี้เราจะเหลือน้อยลงนะครับเพราะว่า Guard Breaker มันเพิ่ม damage ให้เวลาตีตัวโล่ฮะยังไงครับจบไม่จบในรอบนี้ เหลือแค่ตัวสองตัวเองอะไม่จบมั้งเนี่ยสิบสี่แต้ม เหลือนิดนึง เหลือหนึ่งแต้มฮะ โอเค เดี๋ยวไปเวลสิบเลยครับ เขาได้มู่มาสามดาวนะฮะ อ่า ผมต้องการอะไรให้กับอิราอีดี Warmog หรือว่า Heart ดี Heart มันก็ดีนะครับ เพราะว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Bruiser นี่คือเยอะนะ ซึ่งจะได้ลดความเสียหายลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ทุกอย่างเลยทั้งกายภาพทั้งเวท มา Warmog มันก็ได้แค่เลือดนะฮะ เราเอาลด damage แล้วกัน โอเคฮะ เลือก item นานไปหน่อยครับ ไม่มีเวลาสุ่มเลยฮะ ใส่ยอลิกลงไปตังเหลือ สี่สิบสาม ไม่ได้สุ่มหาอิราอีสองดาวเลยอะลองดูกันนะครับ ว่าจะเจาะอาบูบูเข้าหรือไม่ฮะ และอาบูบูมีเป็นล็อกเก็ตครับ แต่ไม่ได้ buff ใครเลยนะครับ วางตัวติดไม่ได้ฮะ สนาม K D A มันกระจายกันนะฮะอาบูบูกำลังจะแตกครับ ไม่รอดฮะอาบูบูและยังมีเป็นนิโก้ฮะสามดาวนิโก้สามดาวยังถึกเลย โอ้โห แนวหน้าผมจะแตกหมดแล้วเหลือแค่ทางซ้ายฮะ ทางซ้ายอีลาอีหนึ่งดาวครับกำลังจะตายฮะ เหลือแซกสุดท้ายฮะแซกแทงไว้ก่อนครับ เด้ง เด้ง เด้งเก็บอันนี้ไป โอ้โห สวย แล้วมานาเต็ม เด้งอีกครั้งหนึ่งเด้งอีกครั้งหนึ่งเด้งอีกครั้งหนึ่งจบครับ นี่ K D A กับ Bruiser มันก็ไม่เร็วนะครับผมว่ามันได้เลือดเยอะมากเลย สี่พัน นี่คือตัว สาม ดาวเลยนะ ก็แทงได้ค่อนข้างนานนะครับ นานมากๆเลย จริงๆก็ไปได้หลายทางนะครับ ไปทาง Guardian ก็ได้ ไปทาง Sentinel ก็ได้ครับ เพราะว่าตัว K D A มันมีหลากหลายนะครับ แต่อาจจะไม่มี Bruiser นะครับ Bruiser มันก็จะมีกากัสที่เป็น Spellweaver ไปต่อเชื่อมได้นะครับ ก็แล้วแต่ว่าบอร์ดตอนนั้นคุณมีอะไรเป็นแท้งนะครับ ซึ่งถ้ามีอยู่แล้วไม่ต้องทำใหม่มันก็ดีกว่าที่ต้องทำใหม่ทั้งหมดนะฮะโอเค จบไว้เพียงเท่านี้ฮะ หากคุณชอบฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่าน รวมทั้ง OverTopup ครับ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาเว็บเติมเกมในราคาที่บอกว่าถูกกว่าเติมด้วยตนเองเนี่ย ผมขอแนะนำร้านค้านี้เลยครับ ซึ่งนอกจากจะมี ที เอฟ ที แล้วนะครับ ก็มีเกมอื่นอีกมากมาย สามารถเข้าไปตรวจสอบได้ที่หน้า Website ของ OverTopup กันได้เลย หรือว่าตามลิงก์ด้านล่าง description นี้ก็ได้นะอ่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ